ครูลูกกอล์ฟฟาดอีก แนะอนุทิน ควรฉีดวัคซีนความจริงให้ตัวเอง ครูลูกกอล์ฟฟาดอีก แนะอนุทิน ควรฉีดวัคซีนความจริงให้ตัวเองเร่งด่วน อย่ามัวแต่ยืนยันอะไร ทั้งที่ความน่าเชื่อถือติดลบ ปมเรื่องวัคซีนโควิด-19 ยังคงเป็นที่ถกเถียงอยู่ในประเทศไทยตอนนี้ ทั้งเรื่องความน่าเชื่อถือ การจัดหา รวมไปถึงการจัดสรรการฉีดว่าจะเพียงพอต่อประชาชนหรือไม่ เหตุนี้ทำให้หลายคนเกิดความไม่มั่นใจในการทำงานของรัฐบาลและผู้ที่รับผิดชอบโดยตรง หนึ่งในนั้นคือ ครูลูกกอล์ฟ คณาธิป สุนทรรักษ์ นักแสดงและเจ้าของโรงเรียนสอนภาษา ได้ออกมาโพสต์ภาพข้อความเป็นภาษาอังกฤษฝากไปถึงนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข โดยมีเนื้อหาว่าถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข คุณควรที่จะต้องฉีดวัคซีนความจริงให้ตัวเอง 100 โดส คุณได้กลายมาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการพูดน้ำท่วมทุ่งและการเสแสร้ง ไปหาวัคซีนมาฉีดซะ แม้เพียงปริมาณเล็กน้อย มันก็สามารถทำให้พูดความจริงออกมาได้ ขอแสดงความนับถือประชาชนคนไทยคนหนึ่งที่เบื่อหน่ายกับการจัดการที่ล้มเหลวผิดพลาดของคุณ พร้อมกันนี้ครูลูกกอล์ฟยังได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่ารัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขควรฉีดวัคซีนความจริงให้ตัวเองสัก 100 โดส เริ่มวันนี้เลยค่ะ ออกมายืนยันอะไรอยู่ได้ ทั้งความน่าเชื่อถือตัวเองติดลบขนาดนี้ ยังไม่รู้ตัวอีก ไม่ต้องกังวลว่าท่านจะไม่เข้าใจค่ะ คนนี้เก่งภาษาอังกฤษ นักเรียนแปลศัพท์ด้วยนะคะ อย่ากดไลค์อย่างเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด